คือพิจารณา อะไรก็ ของเก่าอะไรก็ของเก่า จะเบื่อ ความจริง ธรรมะของนี้ของเก่า ของเก่าทั้งนั้น ธรรมะที่พระองค์เจ้าเทศนาล้วนแล้วแต่เป็น ธรรมของเก่า วนเวียนอยู่ในนี้แหละ แต่หากว่า ใจมันซาบซึ้งเขา ถึงธรรมะ มันไม่ใช่ของเก่า รสชาตินั้น เป็นของผิดแปลกไป มือกะลีนของเรา รับรสอาหาร ตั้งแต่เกิด ทั้งถึงวันตาย มันก็ลิ้นนั่นแหละรับรสอาหารของเก่านั่นแหละเผ็ดเค็มหวานเปรี้ยวของเก่านั่นแหละ ไม่รู้จักจืดจักจางสิ ไม่มีลิ้นแล้วก็ ไม่ทราบว่าจะเอาอะไรไปรับสัมผัส สัมผัสที่ลิ้นถูกนะ มีความซาบซึ้งเขา ถึงใจ ใจก็พอใจชอบใจ เลยเกิดเป็นของดีขึ้นมา ธรรมทั้งหลายที่พระพุทธเจ้าเทศนากับของเก่านี่แหละ ท่านเทศตั้งแต่ไหนแต่ไรมาก็ของเก่า แต่พระพุทธเจ้านิพพานไปแล้ว สองพันกว่าปี หรือเมื่อพระองค์ยังอยู่ทรงพระชนชีพอยู่ ก็เทศนาอยู่ถึง สี่สิบห้าพรรษาจึงนิพพาน จะไปเอาไหนนอกจากกาย นอกจากตัวของเรา เทศในตัวของเราทั้งนั้น เบื่อหน่ายคลายจาก ความ กำหนัดรักใคร่ยินดี ก็เบื่อหน่ายที่นี้ ติดผูกพัน ในร่างกายก็ยินดีผูกพันร่างกายในที่นี้ ไม่ได้ติดที่อื่น เหตุนั้นจึงว่าธรรมของเก่า ที่พระเจ้าเทศนาเป็นของดีนะ ถ้าผู้ฟังเป็น ฟังแต่สักแต่ว่าฟังเฉยๆ ฟังให้ จิตทำจำทำจิตให้สงบ ธรรมะอยู่ที่ความสงบ ถ้าไม่สงบ มันก็เป็นโลกไป ถ้าสงบก็เป็นธรรม ธรรมไปตั้งไว้ที่ความสงบ เกิดความรู้ขึ้นมา ฉลาดเปลื้องปราด ด้วยอุบายต่างๆ นี่นั่นจึง ให้ตั้งสติ กำหนดจิตให้ดี สตินี่แหละเป็นของสำคัญ สติตั้งมั่นดีแล้ว ย่อม สติตั้งมั่น นี่แล้วจิตย่อมไม่หวั่นไหว สติตั้งมั่นในที่ใด ย่อมไม่หวั่นไหวในที่นั้น สติไม่มั่นเพียงพอ อารมณ์อะไรกระทบเข้ามาก็หวั่นไหว ความนึกคิดสงสัยเพราะสติไม่ตั้งมั่น ถ้าสติตั้งมั่นแล้ว ไม่ส่งไปไหน อยู่ในที่อยู่ในที่เดียว ธรรมะก็เกิดในที่เดียว มันมีมากมาย ถ้าหากจับจุดได้แล้ว เห็นจุด อันนั้น ตั้งมั่นลงไปแล้วธรรมะเกิดจากนั้น ธรรมะคืออะไร ความคิดนึก ในสิ่งที่เป็นกุศล หรืออกุศล มาเรียกว่าธรรมะ แต่หากว่า ผู้พิจารณา เลือกเฟ้นเอาแต่สิ่งที่เป็นกุศล สิ่งที่เป็นกุศลทิ้งเสีย เลือกการกรองเอาในตัว ถ้าหากไม่คิดไม่นึกไม่กึกไม่กรอง เป็นของเฉยๆไม่เกิดอุบายปัญญา เรียกว่าทื่อเรียกว่าอยู่ทื่อๆทื่อๆเซ่อๆ นานนะเข้าก็เบื่อหน่ายขี้เกียจเสีย ทำอะไรก็ไม่ได้ ไม่เห็นอะไรทั้งหมด ความขี้เกียจขี้คร้านก็เลยเข้าครอบงำ ความคิดความนึกฟุ้งซ่านอย่างบางคนที่ไม่มีสติ คิดในขอบเขต เพลินไป อารมณ์นั้นๆ นอนก็ไม่หลับ ไม่ว่าจะนั่งสมาธิ หมดคืนตลอดรุ่ง นอนไม่หลับเลย นั่นไม่มีสติ ฟุ้งเฟ้อสงสัยเป็นอารมณ์ต่างๆ ถ้าสติควบคุมใจ คิดสงสัยในที่ต่างๆ ก็เห็นอยู่ในขอบเขต ไม่ได้นอกขอบเขตไป คือคิดตั้งมั่นในสิ่งเดียว อย่างเรา คิดสังขารร่างกายตัวของเราเนี่ย กาย ที่ว่ารูป ตั้งรูปขึ้นมา พิจารณารูป เกสาโลมานะขาต่างๆแยกกระจายไป รูป มันไม่ออกจากกาย อาการสามสิบสอง จิตมันคิดนึกสงสัยในแต่ในที่เดียว แต่ในอารมณ์อันเดียวคือว่าในกายอันเดียว เมื่อเห็นชัดเห็นแจ้ง ไม่ได้เห็นตามสัญญา แต่หากเห็นชัดด้วยใจของตนเอง มันก็รวมอยู่ในที่เดียว ทอดทุระหมด ถ้าไม่เห็นชัด ไม่เห็นแจ้ง มันไม่รวม สังเกตได้ ถ้าเห็นชัดเห็นแจ้งและใจรวมนั่นจึงใช่ ถ้าไม่เห็นชัดเห็นแจ้งนะ มันก็ไม่รวม มันก็เพลินส่งไป ในที่นั้น อันนั้นไม่ใช่ทางถูก เราพิจารณาในกายเนี่ย เห็นชัดโดยตนเอง ไม่ออกไปที่ออกจากกาย และพร้อมกันนั้น มีความสังลดสังเวชเบื่อหน่าย เห็นอสุภะปฏิกูลเห็นสังขารเป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลม ชัด สลดสังเวชเกิดขึ้นมาในใจ บางทีอาจจะน้ำตาร่วงไหล ขนลุกขนพอง ด้วยอาการต่างๆนั้นจึงถูก มันได้เรียกว่าใจอยู่ในที่เดียว ในอารมณ์เดียว คือมันอยู่ในกายอารมณ์เดียว ถ้ามันคิดโน่นบ้างนี่บ้างอะไรต่างๆ คิดถึงการถึงงาน คิดถึงธุระหน้าที่ของตน คิดถึงการอาชีพ หลายอย่างหลายประการ จับไม่อยู่ ไม่ตั้งมั่นในอันนั้นในสิ่งเดียว มันไม่ใช่หนทาง ทางเพลินทางเมา หลงไหล มันใช้ไม่ได้ ให้เข้าใจอย่างนี้แหละ ทางที่ถูกหรือทางที่ผิดตรงนี้แหละ จับนี้ให้ได้แล้วก็ พิจารณานี้ให้ได้ ก็ได้ชื่อว่ารู้จักหนทาง ทางปฏิบัติกรรมฐาน หรือเรียกมรรค วิถี พระพุทธเจ้าท่านเทศนาว่า เอกายโนอริโยทังคิโกมัคโค พระพุทธเจ้าเทศน์ว่ามีองค์แปด องค์แปดมารวมลงเป็นอันหนึ่ง คือสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ ถ้าไม่ชอบอย่างเดียวแล้วผิดหมด ถ้าไม่เห็นชอบอย่างเดียวแล้วผิดหมดอะไรอะไรผิดหมด ความคิดความนึกความสงสัยอะไรผิดหมด เรียกตามบาลีว่าสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบ สัมมาสังกัปโปดำริกว่าเนี่ย ดำริชอบ สัมมาวายาโม เพียรเพื่อความ เพื่อไอ้เมื่อเห็นชอบแล้วก็ ดำริที่จะหนีจากความชั่วนั้น เพียรเพื่อจะ ทำความดีให้หนีจากความชั่วนั้น สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวล้วนแล้วแต่ กายวาจาใจ เป็นไปเพื่อ ความชอบเพื่อสมาธินั้น สัมมาสติสัมมาสมาธิ นั่นก็เป็นไป ในทางที่ชอบ ถ้าผิดแล้วคิดอะไรก็ผิดหมด ส่งสายไปทางผิดทั้งนั้น ดำริในการที่ผิดทั้งนั้น หาโทษหา เป็นไปเพื่อโทษทุกข์ มรรคทั้งแปดประการ ตัวสมาธิเป็นประธาน นอกนั้นเป็นบริวาร เนี่ยนั้นขอให้จับหลักให้ได้ จะพิจารณาอะไรอะไรก็ตามเถิด ถ้าจับหลักนี่ไม่ได้ ไม่รู้จัก ว่าทางผิดทางถูก ถ้าจับหลักได้แล้วก็รู้จักทางผิดทางถูก พิจารณาอะไรก็เอาเถอะกรรมฐานอะไรก็ช่าง พิจารณาพุทโธอานาปานสติ หรือ สัมมาละหัง ในยุบหนอของเราก็เอา รวมแล้วตั้งสติอันเดียว สติตั้งมั่นอันเดียว สติไม่ตั้งมั่นแล้วไม่ถูกสักอัน แล้วสติตั้งมั่นแน่วแน่แล้ว มันรวมลงไปในที่ พิจารณานั้นได้ แล้วก็รวมลงไปได้ ถ้าสติไม่ตั้งมั่น รวมไม่ได้ เมื่อรวมไม่แล้วสิ่งทั้งหลายทำทั้งหลายทั้งปวงหมด เข้ามารวมอยู่ในที่เดียว นี่ง่ายง่าย มันทำถูก ทำไม่ถูกแล้วก็ พัดไปพัดมาอย่างนั้นแล้ว อันนี้จะถูกก็มั่งอันนี้จะผิดก็มั่ง ไปจับตรงนั้นไปจับตรงนี้อรหังสัมมา อรหังอนาปาสติ นี่ไปจับสมาระหังก็ไปจับ ทุกหนอข้องหนอเอาอันนั้นเป็น อารมณ์ ยุ่งไปหมด ยิ่ง เอาหลายอย่างก็ยิ่งยุ่งมากไป รวมไม่ลงไม่รวมไม่ได้ พอจับอันเดียว ลงแน่วแน่ลงไป หมดเรื่องของพระนั้น พุทธศาสนารวมลงที่ ใจรวมได้ นั่นเป็นสาระสำคัญ ทำได้บ่อยๆทำได้เสมอ ให้ชำนิชำนาญ นั่นแหละเป็นหนทาง บ่เกิดแห่งอุบายปัญญา เอาละอธิบายเท่านี้